ถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่นน้องฮักแพงบ่คะ
ดีค่ะ
ถ่ายรูปนำแหน่ลูก ถ่ายรูปนำแหน่ลูก
มาขอถ่ายรูปกับลูกสาวค่ะ
หม้องใดมีไฟนั่นเด้นั่นเด้
ทั้งพี่ก็ได้ค่ะ พี่
มา
สวัสดีค่ะลูก
ให้พี่อ้อนถ่ายก่อนลูก สมใจเพิ่นละเนาะได้ถ่ายรูปกับน้อง
ไปสี่ไทยกับ
ไปถ่ายกับพี่เร็วไปถ่ายรูปกับพี่ก่อน
เอาเข้ามาค่ะ อันนี้ออกคลิปทั่วโลกเด้อจ้า
ค่ะ ยิ้มหน่อยถ่ายกับคนสวย
ไม่อิ่ม
ค่ะ
เห็นจั่งซี้ก็ใจฟูเด้พี่น้อง แบบว่า FC เพิ่นก็เริ่มรู้จักน้องแล้วเนาะ รู้จักแล้ว
ขอบคุณค่ะ กระตากระตากระตาอาบน้ำ
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไสเต็นท์เราอยู่ไสบัดนี้
นี่เต้นอยู่นี่ เต้น
อะไรนะ
เหยียบอ๋อนึกว่าขี้ควายค่ะ น้ำซื่อ
โอ้
ว่ามันเหยียบขี้ควายมาได้แท้น้ำ
โอ๊ย ตำป่าตำเมี่ยงไปแล้ว เสียงฮ้อง
น้ำเพิ่นอาบน้ำอยู่นี่ หัวของเหยียบลงมันเป๊ะหมดนะ
<laughs> ว่ามันฆ่างัวฆ่าควายเอาโลดเสียงฮ้อง ตาซังแท้
ลุยเนาะ อาบน้ำแม่นบ่ แม่นปกติหนูบ่อาบบ่มี
สวัสดีค่ะแม่จ๋าสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีครับแม่หนูอยากได้เสื้อแม่จังเลยจ้ะ
จ้า เอาไว้เที่ยวหน้าจ้า กำลังสั่ง
เออมันนี่ยางน้ำคนหลายหลาย
มันยูทูบเบอร์
บ่กินของคนแปลกหน้า
บ่ได้แปลกหน้าหน้าแปลก
เออคืออุ๊ย
เอ้ยหน้าแปลก
กินอยู่ซั้นขนาดแปลกกินอยู่ซั้น
พี่น้อยน่ารัก มาเดี๋ยวถือกล้องให้
เอาผู้ใดเนี่ยคือว่าคือกัน
<laughs> คือบ่คือกันจ้ะ
คือว่าคือหนูบอกแล้วว่านี่เป็นผีอันนี้เป็นคนค่ะ
บ่
น้อยน่ารัก
เออ
เอามันยังถึงหันเดสัน
คนหน่อยมานะ ข้างล่างกับผีค่ะ
แน่
อ่ะเปิดผ้ากลางเปิดผ้ากลางออกมาไหมเปิดผ้ากลาง
เอาเปิดเปิดเปิด
เปิดผ้ากลางเลยแล้ว
เปิดผ้ากั้งเห็นไฟแจ้งสว่างตา
ศีลศีลศีลออกศีล
มื้อนี้สาวน้อยสิพา
เออ
เออ
ลำเพลินเจริญใจ
ซ้ายขวาหน้าลำโพงเตรียมพร้อม
ซ้ายขวาหน้าลำโพงเตรียมพร้อม
เราครอบสังกะสีอ้อม
เราขอบสัง
ให้พร้อมกันมาไวๆ
เอาพ่อใหญ่แหมบเด้อพ่อใหญ่แหมบ <laughs>
นี่บ่ใช้อะพ่อใหญ่แหมบน่ะ
เออเต้าแหมบ
นี่บ่
เออ
หลงบอกอีหลีอยู่ตรงเวทีนั่น
ห้ามแม่ทำได้แต่หนูห้ามทำหนูจะเป็นนิสัย
ถ้าแม่ทำแสดงว่าหนูต้องทำได้
แน่
แม่อามเพชร มันสิบอกอีหลี
เฮ็ดหน่อยๆได้บ่
บ่ได้ค่ะ
<laughs> เออบ่ได้ก็บ่ได้
เดี๋ยวสิลงมันเนาะ
มันสิหลงมันสิหลงบ่
เดี๋ยวไปล้ำละแม่ยา ล้ำละไปไหนวะค่ะ
หากยังบ่โสดอาข้าวกะโนดเข้ามาเด้อพี่
ล้ำละไปไหนแม่
เต้าเต้าแหมบแม่เต้าทุเรียนเอ้ยต้าวซาลาเปาไส้
ล้ำละ
โอ้ย
ทุเรียนเลยมาตั้งให้ ลำลา
โอ
โอ้
้
ย
ยว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาวเอา
ฟ้าห้อง
ว่าตาม แม่สิว่าก่อนให้หนูว่าตาม โอ้ย เอาว่าตาม
โอ้ย
<laughs> สั่นแท้
หนูแค่ว่าเป็นนะต้องลองตามแม่เอาไหมหนึ่งสองสาม
โอ
โอ้ย
้ย โอ้
โอ้
ย
ย
ว่าฟ้าเอ๋
ว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาว
ยฟ้าห้องหาว เสียงยาวๆฟ้าห้องหวน
เสียงยาว ฟ้า
ฟ้าห้อง
ฟ้าห้อง
เดี๋ยวค่อยหา
มวน
พี่น้องฟังหมอลำมวน
เอา
เอาคือเบาได้เอา
เอา อ้าวหมอลำแต่งตัวนี้นั่นว่า
พี่น้องฟังหมอลำมวน
นอนฟังซุมือนะ
ว่าตาม พี่น้องฟังหมอลำมวน
หมอลำมวน
บ่อยากเมื่อหอดบ้าน
บ่อยากเมื่อหอดบาท
งานนี้เพิ่นม่วนแฮง
งานนี้เป็นมวนแฮง
ฟังหมอลำจนสอดแจ้ง
ฟังหมอลำจนสอดแจ้
จนสอดแจ้ง
ง จนสอดแจ้ง บ่ได้เอา
คารีเทนเนอร์
ค่ะค่ะ
สอด
มันคารี
ค่ะ
แจ้ง
เทนเนอร์
ค่ะค่ะตู่คอนเทนเนอร์โอ้บ่แม่น
จนสอดแจ้ง
ฟังหมอลำจนสอดแจ้งจางปางคาตา
จางปางคาตา ปาง
ขนาดนอนหลับอยู่นี่ได้ยิน
จางปางคาตา
จางฟางค่ะ
จางปางคาตา จางปาง
จางฟางค่ะตา
คาตา มันต้องเรียนดิลูก
นอนหลับไปยังฟังจำก่อนเขาได้เลย
มันต้องไปหา โอ้ย
โอ้ยละว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้อง
โอ้ ยว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาวนั่นเห็นบ่สิได้แล้ว
เออสิได้แล้ว
อ้า
ได้แน่นอนแม่ติ๋มต้องหัดขวนลำล่าให้นาง นางต้องได้
เมียงก็แม่ ระบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วทางลำสิได้
ทางลำสิได้
โอ้ย
สิได้เลง
สิได้ เด้
เออลำซอยลำซอยก็ได้เด้อ
ทางเสียงเพลง
ไม่ทันมีละ
มาฝากแม่
<laughs>
ครบไปครบนาที
ฝากช่องวะ
ฝากช่องไป
ของเจ้าของฮอตแปด
ฝากช่องรับเพิ่นอ่ะฝากช่องแพนรับเพิ่น Official เลยนะคะ
นี่ถึงว่าตาซีหา
เออ
เปิดไลฟ์เลยแล้ว
เอ้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามแพง
อันนี้
ช่องใหญ่ค่ะฝาก
ช่องไหนช่องหลักค่ะ
อันนี้ฝากช่อง หลักช่องใหญ่ด้วยนะคะ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
เอาว่าทองทองว่าทองทอง แต่ว่าเท้ามาเท้าน้อย
เลย
สาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ฝากช่อง
อย่าเปล่าว่าท่านครบ
เอาฝากช่องกุสุมา
เอาล่ำไปล่ำไปเรื่อยๆ
เอาดิฝากช่องกุสุมา
ช่องต้าแม่แม่
ฝากช่อง
ต้าแหมบ
ฝากช่องแม่ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะ
เอาให้ฝากช่องน้องช่องน้องซื้อว่าจังไหนเอาบอก
ฮักเพอฮักแพงฮักเพิ่นมันละ
เนี่ยหักเพิ่น
ฮักแพงลำเพลิน
ข่อยก็ได้
ฮักเพื่อน
Official ค่ะ
โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้สนิทเนาะเฮฮาหลังเวทีค่ะ
ฮักแพงลำเพลิน Official เนาะติดตามช่องน้องน้ำเด้ อ